เป็นตาวิ่งต่างนางนุชเนาะ เพิ่นถือผ้าท้องใหญ่เวลายังเฮ็ดงานแบบนี้บ่ได้เพิ่นเดินไปเดินมา
ฮะ ต้องเดินทั้งวันล่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็กินก๋วยเตี๋ยวหิวมากเลย
อืม
หิวมากไหมคะ
อิ่มแล้วหิวอยู่แต่ก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะพี่น้องที่ร้านที่น้องนุชทำงานนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือกลางกรุงแล้วก็มีอะไรเนี่ยนะคะ มีปีกไก่ คนไทยนี่เพิ่นกินสิกินกับแกล้มเนาะเป็นแบบว่าอาหารออเดิร์ฟแบบว่า บอกอะไรนะคะกินก่อนกินแบบอาหารว่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะปีกไก่ทอด
ทุกคนไปเดินขึ้นข้างบน เดินลงมาพอดีน้องนุชปิด
ใช่ค่ะ
ไปหาเดินเซ็นทรัล
ไป
เดี๋ยวก่อนยังบ่ได้
จ่ายเงินก่อนว่าลืม
จ่ายเงิน อันนี้ให้น้องนุชเก็บไว้ไปกินข้าว
ไม่ได้เขาเอาทิ้งเลยนะ
ฮะ ฮะ
เขาเก็บไว้ไม่ได้นะเขาเคลียร์ถ้วยเคลียร์จานเก็บล้างเลยคุณกินให้หมดสิ
โอ้
มันไม่เหมือนบ้านเราเด้
อลิสเด้
เออ
เดี๋ยวก่อนจ้ะ
พี่น้องพี่ปล่อยไก่อีกละสิให้น้องนุชห่อไปเพิ่นว่าเขาสิไปห่อแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวลงถังเบิดละ
เสียดาย
เออเอากินไปเสียดาย เอาแล้วเอาแล้วบัดนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แซ่บๆเนาะ มันข้นดีเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อโคขุนอย่างเงี้ยล่ะค่ะพี่น้อง
อืม ทุกคนกินด้วยกันต้นเนาะ
นี่ไงเขากำลังไปเก็บล้าง นี่ไงคะน้องนุชสวัสดีพี่น้อง FC ก่อน
ดีค่ะ
เป็นไงในเฮ็ดงานเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เฮ็ดตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมง
เมื่อยนิดหน่อย ปิด2 ทุ่มค่ะ
วันนี้ปิด2 ทุ่มเบาหน่อย น้องนุช อันนี้จะของเหลือดีกว่า ไอ้ท้องแตกดีกว่าของเหลือ <laughs> เอากินให้อีพ่ออีแม่เบิ่งกิน
กินอย่างเร็ว
เหลืออยู่แค่2 ชิ้นเอง เป็นกำลังใจให้ เหลืออยู่2 ชิ้นเอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือกลางกรุงนะคะ มีทุกเซ็นทรัลเลยนะคะตอนนี้อยู่เซ็นทรัลสาขาแจ้งวัฒนะนะคะพี่น้อง เราก็มาเยี่ยมน้องได้ของฝากมาให้น้องตั้งหลายอย่าง ได้บักหุ่งแน่แล้วก็ได้เขียดนำแน่ แล้วก็ได้เขียดตากแห้งค่ะพี่น้องแล้วก็ได้กบ
เอาไป
เนาะค่ะ แล้วก็คุณต้องคิดเงินก่อนสิคะสั่งแล้ว คิดตังค์ด้วยนะคะคิดตังค์ด้วยนะคะนี่
น้องโน้ต คิดเงินนะ
สแกนเอานะคะสุดหล่อ
อ่า
เก่ง
นั่นท้องกินแป๊บเดียว ไปกินไก่ทอดมามันก็อันนั้นตัว แป๊บเดียวก็อิ่ม
สแกนตรงบาร์โค้ดโอ้ตรงนี้เหรอ เรียบร้อยนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้ว กินข้าวอยู่ที่ร้าน นี้เข้ามาแบบเซิร์ฟๆก่อนนะคะพี่น้อง
ไปดูเพจของน้องโน้ต
นี่เหรอคะ
พูดไป บอลลงมาเบิ่งไปเบิ่งไปแล้ว น้องโน้ตจะได้มาเด้อเรือแซดห้าเรื่องอะไรเด้อ
อ่ะโอเคโอเคฝากไว้แค่นี้เนาะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน โอ้โห
เนี่ยมาทอด